โอ้โห มาพี่น้อง โอ้ยอบเป็นตัวได้นี่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย เริ่มซ่อนบ่ มามาพี่น้องย้ำกัน คักขนาดเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องมาครับ นี่แซ่บๆโอ้ มากินห้อง สร้างตุยหมู่สมัยเรียนนำกันล่ะครับมาเล่นห้องหมู่เด้อเปลี่ยนบรรยากาศนี่ครับได้เป็ดเป็นตัวครับผม โอ้มานะครับ โอ้ครับพี่น้อง มานี่ละเอามันจังสี่ละครับนี่ เนี่ยครับ แซ่บๆนำกัน มาครับผมนี่ มาพี่น้อง อืม แซ่บ เอา ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ในเมนูเป็ดครับพี่น้อง แซ่บๆของกันนะครับเนาะ เอาครับผมสวัสดีครับ